สวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านดวงตัวอย่างกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะนำมาฝากกันนั่นคือดวงนี้นั่นเองนะคะ ดวงนี้เราจะเห็นได้ว่าลัคนาสถิตอยู่ในราศี กรกฎนะคะ ราศีกรกฎดาวเจ้าเรือนคืออะไรคะดาวพระจันทร์ดาวพระจันทร์เนี่ยถ้าเราได้พูดถึงบุคลิกผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็น ความอ่อนโยนอ่อนไหวง่ายนะคะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยสถิตอยู่ใน ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นถึงว่า ผู้ชายคนนั้นมีความอ่อนโยนอ่อนหวานสุภาพนุ่มนวลนะคะเป็นคนที่มีบุคลิกคล้ายๆกับผู้หญิงนะคะไม่ได้แปลว่าเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยหรือเป็นเพศที่3อะไรนะคะแปลว่าบุคคลนั้นเนี่ยจะเป็นบุคลิกเนี่ย สไตล์แบบ อ่อนโยนอ่อนโยนนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบความรุนแรงพูดจาเนี่ยก็จะมีความนุ่มนวลนะคะไม่ชอบความรุนแรงนะคะแล้วก็ไม่ชอบทำอะไรที่รุนแรงแม้กระทั่งการพูดการจาเนี่ยแม้ว่าเป็นผู้ชายก็จะกลายเป็นคนที่ พูดจามีมารยาทรักษาน้ำใจคนและเราดูในตัวอย่างเราเห็นในส่วนของดาวพระเสาร์เนี่ยกลุ่มลัคนากรกฎอยู่ไหมคะนั่นแสดงว่า ในความเป็นดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระจันทร์เนี่ยอยู่ด้วยกันเราจะอ่านดวงได้ว่าบุคคลนี้นอกจากจะเป็นคนที่มีความสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยนอ่อนไหวแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่สุขุมรอบคอบทำอะไรแล้วเนี่ยก็จะมีการวางแผน ระยะแบบ ระยะยาวๆโดยการใช้ ความนุ่มนวลในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะถึงแม้ว่าดาวเสาร์เนี่ยจะกุมลัคนาเนี่ย แปลว่าดาวเสาร์แปลว่าความชัวร์นะคะชัวร์ถึงทำ ชัวร์หรือยังได้หรือยังมีการคิดวางแผนไตร่ตรองอย่างดิบดีนะคะทีนี้เราจะเห็นได้ว่าในส่วนของตนุรักษ์เนี่ยมีดาวพระจันทร์ซึ่งไปอยู่ในเรือนของดาวพระเสาร์นะคะเราสามารถแปลความหมายได้ว่าบุคคลนี้ จะเกิดอีกที่ไปได้ดีอีกที่เราสังเกตในส่วนของดาวพระจันทร์ไหมคะอยู่ในภพมรณะนะคะแปลว่าบุคคลคนนี้ ได้ดีไกลบ้านอย่างนี้ก็ได้นะซึ่งเราอย่าไปมองว่าการที่ดาวตนุรักษ์นะคะหรือดาวเจ้าเรือนเนี่ย ไปอยู่ในภพมรณะจะแปลว่าเสียเสมอไปนะคะดวงนี้กลับเป็นดวงที่ มีชื่อเสียงทางไกลนะคะถ้ากรณีอ่านแค่ในส่วนของ ลัคนานะคะแล้วก็สามารถอ่านได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะต่อไปเรามาดูในส่วนของ ภพการเงินซิว่ามีดาวอะไรอยู่ในดวงชะตาบ้างเราสังเกตในภพของการเงินนะคะภพกระดุมพระอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะก็จะมีในส่วนของดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระศุกร์ อยู่สถิตที่ภพกระดุมพระแปลว่าอะไรเราอ่านแค่ดาวอาทิตย์ก่อนดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในภพกระดุมพระแต่เขา ได้ตำแหน่งเกษตรนั่นเองนะคะ ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเกษตรแล้วก็เป็นดาวที่ให้คุณเช่นดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่ เรียกว่าภาษาบ้านๆหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นดาวบุญนะคะเป็นดาวบุญอยู่ในภพกระดุมพระเนี่ยถือว่าดีไม่มีจุดเสียนะคะ1 4เป็นคู่วิชาการคู่การงานคู่เอกสารนะคะเป็นแบบออกแนววิชาการเป็นคนที่มีองค์ความรู้1กับ6นะคะหรือว่าดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์ก็ดีนะคะเป็นคู่ที่ไม่ได้เสียเลยแล้วก็ดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธเนี่ยอยู่ในภพกระดุมพระก็แสดงว่าเป็นคนที่สื่อสารแบบมีความรู้โดยเฉพาะความรู้ในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ หลักการที่เราจะดูในส่วนของดวงชะตานะคะว่าการที่ตนุลักษ์ไปอยู่ในภพมรณะนะคะดีหรือไม่ดีนะคะตามไปอ่านในส่วนของภพมรณะต่อว่าภพมรณะเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนเป็นดาวอะไรนะคะซึ่งดวงตัวอย่างนี้มีดาวเจ้าเรือนอยู่ในภพราภะนะคะเราเห็นในส่วนของดาวพระราหูไหมคะอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพลาภะนั่นเองนะคะทีนี้เราก็สามารถอ่านได้เลยว่าดวงนี้ อ่านตั้งแต่ตนุนะคะตนุ มรณะลาภะแปลว่าอะไร จะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วดีนะเกิดลาภผลเกิดรายได้เกิดชื่อเสียงชื่อเสียงเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากภพกระดุมพระก็ได้นะคะเพราะว่าตำแหน่งของดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตรนั่นเอง ดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นศูนย์พาหะนำลัคนานะคะแปลว่า บุคคลใดก็แล้วแต่มีดาวพระอาทิตย์ศูนย์พาหะนำลัคนาเนี่ยจะมีชื่อเสียงจะมีชื่อเสียงนานหรือไม่อย่างไรนะคะอย่างน้อยๆจะมีชื่อเสียงนะคะมีชื่อเสียงมียศถาบรรดาศักดิ์นั่นเอง กลุ่มดาวพิเศษนะคะใครก็ตามที่เป็นในส่วนของนักโหราศาสตร์นะคะหรือผู้ที่เรียนโหราศาสตร์เนี่ยจะเข้าใจว่าดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นกลุ่มดาวพิเศษนั่นเอง บุคคลใดก็ตามนะคะถ้ามีกลุ่มดาวพิเศษ1 4 6อยู่ในดวงชะตาแล้วก็ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีดาวอื่นมาเบียนมาบั่นทอน แสดงว่าชีวิตเนี่ย ดีไปเลย 90% นะคะในเรื่องนั้นในภพนั้นอันนี้เราสังเกตว่าอยู่ในภพกระดุมพระแสดงว่าดีในเรื่องอะไรเรื่องการเงินนะคะจะเป็นในเรื่องของการเงินที่มั่นคง ดาวพระอาทิตย์นะคะอยู่ตำแหน่งเกษตรนะคะแปลว่ามั่นคงในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์อย่างน้อยๆเนี่ยบุคคลนี้ก็คือได้รับราชการนะคะแต่ดวงนี้นะคะเป็นดวงอดีตรัฐมนตรีนั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูในส่วนของคู่ 1-4 บ้างจับทีละคู่นะคะ 1-4 คือคู่เด่นดังคู่การงานนะคะใครก็ตามมี 1-4 เนี่ยจะเก่งในเรื่องของวิชาการเทคโนโลยีหรือว่าความคิดเขาเนี่ยจะดีในเรื่องของการ ทำอะไรก็แล้วแต่มีการวางแผนนะคะ มาจับในส่วนของคู่ดาว1กับ6นะคะดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ยจะดีในเรื่องของคู่สมพลแปลว่าอะไรมีพลังนั่นเองนะแล้วอยู่ในราศีของธาตุไฟด้วยนะคะ อยู่ในอาสีติธาตุชั้น2นะคะเป็นไฟที่ กลางๆไม่ได้เป็นไฟแรงขนาดนั้นนะเป็นไฟกลางๆและบวกในเรื่องของดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ด้วยกันเป็นคู่ธาตุน้ำนะคะแปลว่าอะไรเป็นปึกแผ่นนะเป็นปึกแผ่น ฉะนั้นในเรื่องของการเงินนี่ดีมากๆนะคะถ้าได้ดวงชะตาแบบนี้ อ้าวแล้วบางท่านอาจจะมีความสงสัยว่าในส่วนของดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำมาอยู่ในเรือนของธาตุไฟเนี่ยแปลว่าอะไรกรณีไฟกับน้ำเจอกันนะคะเวลาไฟกับน้ำเจอกันน้ำจะเดือดนะแปลว่าการที่คุณเนี่ยมีชื่อเสียงเนี่ยก็จะได้เงินเยอะไปด้วยแต่ถ้าวันหนึ่งไฟมันเดือดน้ำมันก็แห้งถ้าชื่อเสียงหมดเงินก็จะค่อยๆหมดตามลงมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครเห็นดวงแบบนี้ก็แสดงว่าถ้ามีดวงลักษณะแบบนี้ก็ต้องแบบเก็บเงินบ้างไม่ใช่ว่าใช้เงินตามอำเภอใจ
เดี๋ยวเรามาอ่านในส่วนของดาวพระราหูกันต่อดีกว่านะคะ ตรงนี้เราเห็นไหมคะในส่วนของลัคนาเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎราศีกรกฎเนี่ยตามไปอ่านตนุรักษ์ตามไปอ่านดาวจันทร์นะคะเราจะเห็นว่าในดาวเจ้าเรือนของดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวพระราหูไปอยู่ในราศีพฤษภนะคะเป็นภพอะไรคะภพลาภะนะคะเราก็สามารถจะอ่านต่อในเรื่องของการเงินนะคะในส่วนของภพ ลาภะเขานะคะจะมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนตามไปอ่าน ที่ภพกดุมภะได้ทันทีอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเทคนิคพิเศษในเรื่องของการอ่านดวงนะคะถ้าใครเรียนโหราศาสตร์เนี่ยจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการอ่านดวงแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นดาวพระราหูไปอยู่ใน ภพลาภะอยู่ในราศีพฤษภมีดาวพระเกตด้วยนะคะแปลว่าอะไร เงินน่ะแน่นปึก สิ่งที่ได้มาเนี่ยแน่นปึก มีในเรื่องของอะไร ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวที่นักเลงใจกล้าใจถึงพึ่งได้นะคะ เป็นดาวป๋านะคะ มีอะไรเนี่ยลุยไว้ก่อนเลย แล้วก็บวกกับการเป็นดาวเกตแล้วเนี่ยยิ่งเป็นทำให้ดาวพระราหูเนี่ยส่งอิทธิพลด้วยนะคะ ส่งไปถึงเรื่องอะไร เรื่องการเงิน เป็นคนที่อะไรใช้เงินเนี่ยโอ้โหใจถึงมากเลย ช่วยเหลือใครได้ช่วยเหลือ เพราะว่าอยู่ในส่วนของดาวเจ้าเรือน เป็นดาวศุกร์ ดาวพระศุกร์มาอ่านในส่วนของภพกระดุมพระต่อ เราจะเห็นได้ว่า เห็นไหมในเรื่องของการเงินเนี่ยแน่นมาก แสดงว่ามีเงินเนี่ยมีเงินมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับดวงนี้ อ่านต่อในส่วนของดาวพระราหูนะคะ เราเห็นไหมว่า ดาวพระราหูเนี่ยมาจากภพอะไรคะภพมรณะ แสดงว่าในส่วนการเงินนะคะของดวงชะตาเนี้ยมักที่จะได้รับมรดกด้วยนะคะ มรดกอะไรภพมรณะแปลว่าทางไกล แล้วก็ถ้ามันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของดาวศุกร์นะคะ หรือเป็นเจ้าเรือนในดาวพระศุกร์ด้วยนะคะ จุดนี้แปลว่าเหมือนดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นเกษตรไปด้วยนะคะ ถ้าใครเรียนก็จะคือเข้าใจเลยนะคะ ในส่วนของ การอ่านดวงแบบนี้ แสดงว่าดวงแบบนี้ก็จะได้ในส่วนของมรดกก้อนใหญ่นะคะ ได้ เขาเรียกว่าได้ พินัยกรรมที่เกี่ยวข้องกับมรดกที่เป็นการเงินนั่นเองนะคะ จากการ ตุยเย่ของใครบางคนนั่นเอง วันนี้ก็ นำวิธีการการอ่านดวงมาให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมา สอนวิธีการอ่านดวงอีกในหลายๆรูปแบบนะสำหรับดวงนี้น่าสนใจนะคะ วันนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ